ควยเน่ควยมองหน้าควยอะไรจมเหนียวต่อมาควยไอ้แกงต้นตีนไอ้เหี้ยหมาไอ้เหี้ยระยำควยฮัลโหลเอาออกเอาไปออกไปเอาออกไปเอาออกไปเอามันไปทิ้ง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 
ไม่ดันไม่ดันเล่นที่นี่พอ
ฟังกูถึงเปืนช่วยปืนนวดเยอะล้มเยอะก็ดันไม่ได้เพราะมันไกลเกินต้องรอมัน
รอรอไอ้สัตว์น้องน้ำไม่เดินไปหาควายเว้ย
รอก่อนรอก่อนมึงขึ้นรถบอกคนหนึ่งที่บอกมันต้องนวดเยอะเปลืองกระสุนมันไม่ดันมาลองดันมานิดนึงอ่ะแล้วก็ยิง
นอกจากปืนจะตกอ่ะนอกจากปืนจะตกเราค่อยเข้าได้
ไม่ไม่ต้องนวดวงไฟมันเยอะนะปืนกระสุนมันไม่ดันเก็บกระสุนไว้
รอมันดันมานิดนึงอ่ะแล้วก็ยิงบอกบอกเพื่อนด้วย
บอกบอกเพื่อนบอกว่าบอกมันรอรอรอมันดันมาใจเย็นใจเย็น
ถ้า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 มึงดันไปมึงเสียเปรียบมึงเอาศพไปทิ้งไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มึงแพ้
วันนี้หน้ากากเพื่อน
ไม่ทันเล่นไม่ทันเล่นกูมอบมันมาแล้วเมื่อกี้
ขอสุดเลยนะไอ้สัตว์ไอ้พวกเคียเลียตีน
เฮ้ยยากเล่นยากเล่นยาก
ใจเย็นอย่าเยอะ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 ตั้งสติ
รอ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 
โฟกัสข้างหน้าเดี๋ยวข้างหน้าเข้าเดี๋ยวข้างหน้าเข้าเดี๋ยวข้างหน้าเข้า
ตายสวยไอ้กระจอกควย
ไอ้จิ๊กตายจิ๊กตาย
กูโดนยิงนะกูโดนยิงกูโดนยิง
ไอ้จิ๊กตายคุย
เออไหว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 ใจเย็นใจเย็น
ไฟที่พวกมึงบินแล้วแค่นั้นเลย
รอรอกูโดนยิงกูโดนยิงใจเย็นรอมันหยับมานิดนึงบอกปืนไม่ต้องนวดเยอะเปลืองกระสุนเปลืองกระสุนไม่ต้องนวดเยอะ
สติสติสติ
เล่นยากเล่นยากดันไปเล่นยาก
ไอ้เหี้ยแม็กแม่ง
มันอะตะกอตามเรา มันอยากเล่นมากกว่าเราเว้ย
มันมา
ปืนนวดบอกปืนนวดบอกปืนนวดบอกปืนนวดนวดเลยนวดเลยบอกปืนนวด
นวดเลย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 
อย่าดันขึ้นไปอย่าดัน
ปืนนวดดิปืนนวดดิ
รอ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 ให้มันนวดก่อนรอก่อนรอก่อน
ไปทางซ้ายเพื่อนเราโดนอะไรเพื่อนเราโดน
ไปนวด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 แล้วนวดแล้วเริ่มนวดแล้วเริ่มนวดแล้วเริ่มนวดแล้ว
ปืนไว้ใจปืนใจเย็นไว้ใจปืนไว้ใจปืน
ไม่ไม่รอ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 ไม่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 นะไม่นะ
บัตว่าไงว่างั้นนะมึงอย่านำไอ้บัตนะ
รอก่อนรอก่อนว่าไกลเกินไกลเกินเพื่อนไกลเกิน
ไกลเกินรออีกนิดนึงรออีกนิดนึง
โอ้ยแม็กลาเรนมึงชนคนทำเหี้ยอะไร
สวยเบรกลั่นไปเบรกลั่นไป
ปืนเขาตกปืนเขาตกอย่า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 เฮ้ยมึงเตือนสติเพื่อนดิอย่า
คนเดียวคนเดียวพอคนเดียวพอคนเดียวพอบอกเพื่อนคนเดียวพอไหวแล้วได้แล้วถอยมาถอยมาถอยมา
เฮ้ยมึงบอกทางซ้ายอย่าไปเยอะมึงมามึงเล่นตรงกลางมึงบอกเพื่อนดิบัส
กลางหนาหนาแน่
มึงบอกมาเล่นตรงกลางอย่าไปเยอะซ้ายอย่าไปเยอะมึงจะเป็นตัวรุด
กลับมากลับมาก
กลับมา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 
มันไปทิ้งด้วย
ดึงเชือกไปก่อนดึงเชือกไปก่อนดึงเชือกไปก่อน
ไม่ต้องเกิน
ฟังฟังกูเชิงเราหนากว่าเยอะ
ปืนนวดเลย
ไอ้เหี้ย
ปืนนวดเลยก็ได้นะบัสให้ปืนนวดเลย
บอกปืนนวดบอกปืนนวดบอกปืนนวดเร็วเลยบอกปืนนวดเร็ว
ปืนไปนวดดิปืนไปนวดดิปืนไปนวด
ไอ้โยโยมึงมึงดูมึงดูนะสถานการณ์ประเมินประเมินโย
เล่นไม่เกินเกาะกลางเล่นไม่เกินเกาะกลางไฟมึงหนักกว่ามันไฟมึงเก่งกว่ามัน
ใช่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 
นี่นี่มึงเห็นว่าได้เลย
ใช่มันต้องรอมันขึ้นมาอีกนิดนึงเว้ย
นี่นี่นี่มึงฟังนะมึงเล่นไม่เกินเนินเนี่ยไอเนินที่มันขึ้นมานิดเดียวไม่ไม่เกินนี้มากมากไม่เกิน
แล้วกระจุกไปอยู่ตรงเนินตรงกลางนะอย่าแยกนะกระจุกตรงกลางนี่แหละตรงเนินเออ
เป็นเนินนิดเดียวเนี่ย
เราเล่นตรงนี้กันนะ
แน่นก็พอแล้วมึงอย่า damage เลย
มึงมั่นใจหน่อยนะมึงมั่นใจกันหน่อยนะเว้ย
ไหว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 
มันแยกมันแยกไปซ้ายขวาไปชุบก็ปล่อยมันเอาตรงกลางให้ตายให้หมดเราปิดได้
พยายามเล่นมีดนะอย่าเล่นไม้เยอะอย่าเล่นไม้เยอะ
อย่าเล่นไม้
เราใหญ่กว่า
ไม่เล่นไม้เลยที่ไม้ออกอ่ะ
ใครใครเอพีเอน้อยไม่ต้องเล่นนะเปลี่ยนมีดเลย
รอก่อนรอก่อนรอก่อนพี่
รอมึงมึงเห็นไอ้ตรงเหลืองๆไหมให้มันเลยขึ้นมาเอาแม่งเลย
ใช่ใช่ร้อยมันเลยเหลืองๆขึ้นมาใช่ใช่เร็วพุทโธ
เพื่อนลมรีบชุบนะเพื่อนลมรีบชุบนะอย่าลืมมาจับศพนะอย่าลืมมาอุ้มศพนะ
มันเหยียบเส้นเหลืองข้างหน้าปุ๊บแล้วแล้วบอกปืนนวด
กูขอกูขออย่างหนึ่งเลยเมื่อกี้ที่มันหลุดตัวสองตัวปล่อยปืนยิงแล้วไม้ซ้ำแค่นั้นพอเราอะรอเหมือนเดิม
แล้วแล้วก็
ไม่ต้องรีบนะกิมแล้วนำกิมแล้วนำไม่ต้องรีบ
ไปมึงฟังแค่เสียงพี่บัสกับพี่เลโอสองคนมึงไม่ต้องตัดสินใจเองมึงรอแค่เสียงสองคนนี้พอ
เฮ้ยสั่งสั่งปืนนวดดิระยะนี้เล่นได้อยู่นะ
มันเข้าโซนมันพี่
เข้าเข้าไปยากมากพี่ก๊อตยาก
นี่มันมันจะโดนเหมือนดีเมสพี่
ใจมึง
รอมันเลย
จะวิ่งกลับมายากเราจะวิ่งกลับมายาก
รอมันเลย
ใช่เราจะเอาศพออกยากเราจะเอาศพออกยาก
ตามนั้นตาม
เขาก็ฟังแค่พี่เลโอกับพี่บัสนะสองคนนะมึงไม่ตัดสินใจเองนะ
เอ้ยไม่ไม่บูทหรอกไอ้เฟกอะ
รอไปรอไปรอไปฟังกูเชื่อกู
นี่มันดึงเชิง
เฟกเฟกลั่นลั่นนะเฟกเฟกเออกูเอาลั่นลั่นให้
มึงฟังนะเรารอมาทั้งเรารอมาทั้งชีวิตแล้วทำไมจะรอมันไม่ได้บ้าง
ไม่หิวไฮไลท์กันนะไม่หิวช็อตกันนะไม่หิวช็อตกันนะ
เห็นเห็นศพเห็นศพมันแล้วมันหยิบขึ้นมาเลยนะ
หิวช็อตนะไม่หิวช็อตนะไม่หิวช็อตนะ
พี่ก๊อตบอกตลอดเราอยู่ด้วยกันสี่สิบคนเราเก่ง
เราเก่งเราชนะ
เราอย่าแยกคนเดียว
ไม่ เราชนะมันทุกไฟแล้วเว้ยแล้วไฟนี้ชนะอีกจะเป็นไรเหี้ย
มันชิวๆเว้ยมันชิวๆฟังกูชิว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 
ไม่ถ้ามึงอยากชนะมึงก็ขึ้นรถไปชนมันนะให้ตาย
เล่นไอ้เหี้ยเหมือนฟังกัดจ้องปลากันละตอนนั้น
พี่ก็เริ่มเริ่มท้องป่องแล้วนะเริ่มท้อง
เออแล้วเออแล้ว
เฮ้ยฟังฟังหน่อยกูมีวิธีเสนอคือขึ้นรถและขยับรถขึ้นไปอีกอ่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ไม่ไม่ฟังกูฟังกูถ้ามึงไปอย่างนั้นนะมึงลงมามันดันมาเราตายเราตายหาหมด
ได้ศพเหี้ยชิกศพหนึ่งออกแม่งเลย
ไม่มันมันมีวิธีหนึ่งนะอันนี้ขอเสนอคือขึ้นรถขยับไปใกล้มันแล้วปืนนวดพอมันล้มหมดลงพร้อมกัน
พี่ผมว่าไม่ทันแล้วพี่
เล่นที่เล่นยากเพื่อน
ไม่ไม่ไม่โอเคโอเคเอาตามมึงเอาตามมึงบัสเอาตามมึง
รอไปรอไปรอเชื่อกูเชื่อกูรอไปรอไปใจเย็นรอได้รอได้
ไม่ต้องไม่มีไม่มีวิธีอื่นแล้วรออย่างเดียวรอรอไปเลยไม่ตายรออย่างเดียวเลย
มานี่ดิมานี่ดิ
ถ้าจะเข้าบอกนะถ้าจะเข้าบอก
มานี่ดิมานี่ดิขยับเข้ามานี่ดิ
มันอยากชนะจนตัวสั่นแล้วเดี๋ยวมันก็อยากเล่น
มึงมึงมึงรออย่างเดียวมึงรอมา
ลมควยอะไรพวกไอ้เหี้ยแน่ควย
รออีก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 
ไหนใครจะใครจะ
ตรงกลางแน่นๆหน่อยอย่าอยู่ข้างหลังตรงกลางแน่นๆ
มึงฟังไอ้บัสไอ้บัส
เล็กเล็ก
ให้อารมณ์มึงฟังฟังให้บัสสั่งให้ดันก็ดันนะ
แต่คนแต่คนมันน้อยกว่าเรานะเว้ย
งงว่ะ
ฟังฟังก่อนฟังก่อนฟัง
ถ้าจะเข้าบอกนะพวกกูจะนวดให้ก่อนนะ
มันไม่เวลาวิ่งกลับมันจะยาก
หมดแล้วพี่
ไกลอ่ะ
ฟังฟังฟังพี่นะฟังฟังพี่ฟังพี่ฟังพี่ตอนนี้คนไอไอไอจิ๊กลูกหนึ่งใช่ปะเท่ากับสี่สิบต่อสามเก้านะตอนนี้เราเป็นต่อนะเล่นดีๆไหวไหวไหว
แล้วแม่ทีโอมันหลุดด้วย
รอได้เรารอได้เรารอ
เราไปต่อมันเป็นเหี้ยอะไรไม่ได้มาสักทีไว้สัตว์
ดีแล้ว
เฮ้ยถ้ามึงจะเอาบอกนะจะนวดให้ก่อนนะเฮ้ย
เราเป็นต่อมันหรอ
มันดูหล่อๆเลยล่อยหลองไงไม่รู้
บอกปืนด้วยดิบอกปืนด้วยดิ
ปืนเลยเลยเลย
เลยมันบางนะคนมันบางนะน่าจะแคร์กันนะ
คนมันบางจัดเลยคนมันบางจัดเลย
บางมากมันบางมากค่อยๆดันนะบัสบัสฟังหน่อยบัส
ดันไปฆ่าพวกไอ้เหี้ยแน่ไอ้ควยเหี้ยแกงรับหลังควยซิโร่ลาไปกับพวกกู
ควยเน่ควยมองหน้าควยอะไรจบนี่เอาต่อมาควยไอ้แก๊งส้นตีนไอ้เหี้ยหมาไอ้เหี้ยระยำ ควยฮัลโหลเอาออกเอาไปออกไปเอาออกไปเอาออกไปเอามันไปทิ้ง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  ฮัลโหลเอามันไปทิ้งเอามันไปทิ้งเอามันไปทิ้ง แต่ขึ้นมาควยอะไรเหี้ยเฉินมองควยเลย แล้วมึงชนน้ำเหี้ยอะไรแลมโบควย ตาย
ไอ้เหี้ยเขาจะออกแก๊งมาเพราะมึงแพ้ไอ้เหี้ยเขาจะออก
ลูกศพไปสองศพโหล
โอ้โหไอ้เหี้ย ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
อย่าแยกไปไกลอย่าแยกอย่าแยกเฮ้ยต้องการด้วยกัน
ยิงหน่อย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 ปืนยิงหน่อยปืนยิงหน่อยหลุยหลุยยิงหน่อยหลุยหลุย
เอ็มจีเฮียอะไร
เป็นการจบคือแล้วคือแล้วคือแล้วปิดตัวชุบปิดตัวชุบ
เอ็มจี
กลับมาหน่อยกลับ
เอ็มจีอะไรมึงพูดอะไรตัดพูดอะไร
โอ้ยเหี้ยแลมโบชนอย่างเดียวเลย
มันล้มอีกเลยมึงล้มอีกอะไรมึงจะแผ่วมึงจะแผ่วมึงมึงจะแผ่วแล้ว
เล่นกลางไฟจบเล่นกลางไฟจบเล่นกลางไฟ
ตายอุ้มศพมันออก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  ฮัลโหลไอ้หลุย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 หลุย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 ไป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 หลุยไปเลยไปหลุยหลุยหลุยไปเลยหลุยไปไป ไปไปไปเอามันไปที่ไกลๆไป
ขอซัมที่ห้าสามสี่เอฟเฟก
ไม่มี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  เอามันไปทิ้งไกลๆเอาตรงนี้
เข้าหมดเลยว่ะ
ไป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 เราไหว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 ฟังกูเราไหว ไอ้เหี้ยเราไหวไอ้หลุย
ไอ้หลุย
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 ไอ้หลุยหลุยทำไมทำอย่างนั้นนะหลุย ไอ้หลุย what the fuck ไอ้หลุย
ติดแล้วกูติดแล้วกูติด
ไอ้หลุย
ลงไฟแล้วนะ
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยดู
ไอ้หลุย
โอ้ยเหี้ยหลุย มันมือชิปอีเลยเหรอเออ ไอ้หลุยอย่าแพ้อย่าแพ้ เฮ้ยเหี้ยแน่มองควยเลยมองควยเลยของมึงจบนี้เอาต่อไปเหี้ยแน่เอาโง่ไอ้เหี้ยแน่โง่ไอ้เหี้ยแน่โง่เฮ้ยแม็กแม็กแม็กหลุดแม็กหลุดแม็กหลุดแม็กแม็กหลุด
แม็กลูดแม็กลูด ลุยแม็กลูด
คุยอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ยแม็กหลุดแม็กหลุดไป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 
ขึ้นมาขึ้นมา
หลุดหลุดจริงหลุดจริง
ไอ้เสกขึ้นมา
เนี่ยหลุดไปละ
เหี้ยเต็มหัวไม่ตาย
แม็กก็หลุดแม็กก็หลุดวิ่งแมวดิแม็กก็หลุดวิ่งแมวดิ
เต็มหัวไม่ตาย
แม็กหลุดไปเอาเลย
แม็กหลุดเองเข้าไปเอาเลยแม็กหลุดแม็กหลุดเอาดิได้ยังเฮ้ยได้แม็กยังอ๋อยังไม่ได้เหรอโอ้โหมันก็ได้แล้วเนี่ย
ล็อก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 ยังล็อกยัง
ล็อกแล้วล็อกแล้วไปเลยไปเลย แม็กหลุดแม็กหลุด ไปเลยไปเลยเพื่อนเพื่อนไหวไหมเหรอ
ไม่ไหวแป๊บนึงต้องผมต้องไปหาเพื่อน
สรุปโดนกลืนเหรอกลืนไม่เหรอ
ทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อนพี่ทิ้งไว้ก่อน ทิ้ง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 
ยิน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 
ขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้เหี้ยกูจะไปรู้ไหมล่ะไอ้เหี้ยแม่งโดนเต็มหัวไม่ตาย